ความดันโลหิตสูงกินอะไรหาย แนะนำอาหารง่ายๆ อย่างเครื่องดื่มลดความดันโลหิตสูง 6 ตัวนี้เลยค่ะ ที่วันนี้รักดวงตาไมอายนำมาฝากกับทุกคนค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องดื่มที่มีส่วนช่วยลดและป้องกัน รวมถึงควบคุมค่าความดันโลหิตสูงได้ดี ทั้งค่าความดันช่วงบน หรือความดันแรงเลือดในขณะที่หัวใจบีบตัว และค่าความดันช่วงล่าง หรือแรงดันเลือดในขณะที่หัวใจคลายตัว นอกจากนั้นแล้วนะคะ ยังดีต่อสุขภาพอีกด้วยค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าสำหรับ 6 เครื่องดื่มที่วันนี้รักดวงตาไมอายนำมาฝากกันนั้น เป็นเครื่องดื่มที่ลดความดันโลหิตสูง ควบคุมความดันโลหิตสูง และดีต่อหัวใจ จะมีอะไรกันบ้างนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ 1. นมขาดมันเนย นมขาดมันเนยเป็นนมที่ไม่มีไขมันหรือนมที่มีไขมันต่ำมีส่วนช่วยลดป้องกันและควบคุมความดันโลหิตสูงได้ รวมถึงในนมนั้นยังมีฟอสฟอรัสโพแทสเซียมที่ส่งผลดีต่อความดันโลหิต อีกทั้งนมไขมันต่ำยังมีแคลเซียมที่สูงอีกด้วยค่ะ ซึ่งแคลเซียมมีส่วนช่วยลดความดันโลหิตสูงได้เช่นกันค่ะ อย่างไรก็ตามแล้วนะคะ นมเหล่านี้ต้องเป็นนมที่ไม่มีน้ำตาลด้วยนะคะ เพราะถ้าหากมีน้ำตาลแล้วก็จะยิ่งส่งผลให้ความดันโลหิตสูงได้ค่ะ 2. น้ำทับทิม น้ำทับทิมอุดมไปด้วยวิตามินซีและโฟเลตที่มีส่วนช่วยต้านการอักเสบ รวมถึงยังช่วยลดค่าความดันโลหิตสูงได้ 2 ค่า คือความดันช่วงบนหรือแรงดันเลือดขณะที่หัวใจบีบตัว ความดันช่วงล่างหรือแรงดันเลือดขณะที่หัวใจคลายตัวนั่นเอง นอกจากนั้นแล้วนะคะ น้ำทับทิมยังมีโพแทสเซียมที่ดีต่อสุขภาพหัวใจอีกด้วยค่ะ 3. น้ำบีทรูท น้ำบีทรูทมีส่วนช่วยลดความดันโลหิตสูงได้เช่นกันค่ะ เนื่องจากบีทรูทนั้นมีไนเตรตที่มาช่วยผ่อนคลายเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อเรียบ เพิ่มการไหลเวียนเลือดและลดความดันโลหิตสูง โดยเฉพาะบีทรูทสดที่เรียกได้ว่าดื่มแล้วส่งผลดีต่อความดันโลหิตมากกว่าบีทรูทสุก นอกจากนั้นนะคะ บีทรูทนั้นยังมีโพแทสเซียมและโฟเลตที่มีส่วนช่วยควบคุมความดันโลหิตอีกด้วยค่ะ 4. น้ำลูกพรุน หลายๆ คนอาจจะคุ้นเคยว่าน้ำลูกพรุนนั้นมีส่วนช่วยบรรเทาอาการท้องผูกได้ดี แต่นอกไปจากอาการท้องผูกแล้วนะคะ น้ำลูกพรุนยังมีส่วนช่วยลดความดันโลหิตสูงได้อีกด้วยนะคะ โดยเฉพาะความดันช่วงบนหรือแรงดันเลือดในขณะที่หัวใจบีบตัวนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ น้ำลูกพรุนยังมีส่วนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดีหรือไขมันเลวลงได้ รวมถึงยังมีส่วนช่วยปกป้องหัวใจได้อีกด้วยค่ะ 5. น้ำเบอร์รี่ น้ำเบอร์รี่ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ ราสเบอรี่ เชอร์รี่ หรือแคนเบอรี่ ก็มีส่วนช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ดีค่ะ โดยเฉพาะความดันช่วงบน หรือแรงดันเลือดในขณะที่หัวใจบีบตัว อีกทั้งเบอร์รี่นั้นยังมีส่วนช่วยต้านอนุมูลอิสระ แถมยังดีต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดอีกด้วยค่ะ และสุดท้ายค่ะ ชาดอกชบา ชาก็มีส่วนช่วยลดความดันโลหิตสูงได้เช่นกันค่ะ โดยเฉพาะชาดอกชบา เนื่องจากชาดอกชบานั้นอุดมไปด้วยแอนโทไซยานินที่มีส่วนช่วยต้านอนุมูลอิสระและลดอาการหลอดเลือดตีบ รวมถึงชาดอกชบานั้นยังมีส่วนช่วยลดความดันโลหิตสูงและปกป้องภาวะหัวใจล้มเหลวได้อีกด้วยค่ะ และนี่ก็เป็น 6 เครื่องดื่มนะคะ ที่วันนี้รักดวงตาไมอายนำมาฝากกัน เป็น 6 เครื่องดื่มที่ต้องบอกว่าดื่มแล้วดีต่อสุขภาพมากๆค่ะ เพราะดื่มแล้วช่วยลดความดันโลหิตสูง ควบคุมค่าความดันโลหิตสูง และดีต่อหัวใจค่ะ